สวัสดีครับ พบกับ Raida Toy Collector อีกครั้งนึงนะครับ อันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวนี้ คือ Sodo Kamen Rider Revice by ไฟว์ นะครับ ก็ชุดนี้ก็จะ featuring กับ Kamen Rider Saber ครับผม ก็เดี๋ยวแกะออกมาดูเลยแล้วกันนะครับ ก็ชุดนี้มี สิบสี่ กล่องเหมือนเดิมนะครับ ก็ เดี๋ยวมาเริ่มที่คู่แรกเลยดีกว่า น่าจะเป็นไฮไลท์ของชุดนี้ ในสายตาของบันไดนะแต่ในคนเล่นอาจจะไม่ได้แคร์ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้คือบาริสเล็กนะครับ ก็ ก็ตัวนี้จุดเด่นน่าเป็นที่ลายจุดตามเกาะที่ตัวนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตามด้วย เบอร์สามสี่ ก็คือร่างไอ้น่าจะเป็นคองนะครับ ของ Revice แล้วก็เป็นดีไซน์จากโฟเซ่ ต่อมา ห้าหก อันนี้เป็น บาคิโอนะครับ ก็เป็น จี โอ มาพร้อมกับสายคาดนาฬิกาที่ยาวสุดๆ โอเค คู่ต่อมา อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์จริงๆของคนเล่นนะครับ ก็คือ Kamen Rider Jan ก็ มาได้สักทีนะครับ มาตอนชุดห้า เป็นตัว Rider หญิง ชุดแรกของปีนี้นะครับ ต่อมา เอ่อ เบอร์เก้า เบอร์สิบ อันนี้เป็น Kamen Rider Espada นะครับ ก็ ร่าง Arabian Night ก็ สติกเกอร์เต็มที่นะครับตัวนี้ แต่ว่าดีไซน์มาสวยเลยแหละ และต่อไปตัวที่เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก็เป็น Kamen Rider Falchion Silent อะไรอย่างหนึ่งนะครับ Silent อะไรวะ ช่างมันเถอะ เออ ก็ดีไซน์เหมือนเดิมนะครับ แค่เปลี่ยนสติกเกอร์คลุมทั้งตัวให้เป็นสีขาวดำ ต่อมาสุดท้าย โอ้ย อันนี้หนัก หนักจัง ของแน่นนะครับ แน่น แน่นกล่องเลย ก็อันนี้เป็น Option Set นะครับ part ไอ้กล่อง Option Set A และ Option Set B ก็ในกล่องเนี่ย อ่ะ บางทีเขาติดสติกเกอร์มา พอดีนะครับ ก็จะมีท่อนตัวของ Love Corp นะครับ แล้วก็ จะมีอะไรอีกบ้างวะ มี part ของ รวมร่างของร่างไกมุนะครับ แล้วก็โล่ แล้วก็ part ของแจนนะครับ แล้วก็สเก็ตบอร์ด ดีไวซ์ เอ้ย ตัวไวซ์ร่างสเก็ตบอร์ดนะครับ ก็เดี๋ยวผมไป แกะแล้วมา Review ให้ดูกันอีกอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ไปประกอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี อันนี้เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ตัว บาริเล็กซ์ นะครับ ก็ตัว base ของมันจะเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็ลงสีมาให้เฉพาะด้านหน้า เป็นสีฟ้าเมทัลลิกนะครับ ก็ตามตัวจะสังเกตเห็นว่ามันมี รอยปุๆนะครับ ก็อันนี้น่าจะเอาไว้สำหรับตัว เรียกว่าอะไรเดียจุดสีชมพูนะครับ ตามตัวที่มันจะไล่ไล่เฉดมา แล้วก็กลายเป็นจุดๆ แต่ว่าอันนี้ดูเหมือนว่าจุดมันจะเยอะไปสักหน่อยนะครับ <laughs> จุดเยอะมาก แล้วก็จุดไม่เหมือนในเรื่องด้วยนะครับ แล้วก็ที่มีให้ในกล่องก็คือมือมือแบนะครับ แล้วก็จะมีมือกำมาให้ในในกล่อง Option Part นะครับ Option Set ต่อมาเป็นตัวคองนะครับโฟเซ่ คองจีโนม ตัวนี้เนี่ย ถ้าสังเกตดูก็จะเห็นว่ามันมี ช่องไว้สำหรับเปลี่ยนร่าง ช่องเปลี่ยนอะไรพวกนี้ มีเตรียมไว้แล้วนะครับสำหรับการรีมิกซ์ส่วนที่เหลือก็จะเหมือนกับตัว อื่นๆที่เคยผ่านมา ก็มีมือกำอันใหญ่ของที่มีมาให้ก็จะเป็น มือนะครับ มือเปลี่ยนอันนี้ แล้วก็ เข็มขัดนะครับ ตอนที่กำลังบิดเอ้ยกำลังบิด โยก ลมสลับ ชึบ ต่อมา ตัวบาคิโอบาคิโออันนี้ก็ เท่เลยนะครับ เท่มาก กับสายนาฬิกายาวๆที่พาดมา ก็ที่เหลือเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกัน ชึบ แล้วก็ของมาให้ก็เหมือนเดิมครับ เป็นมือเปลี่ยน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อันนี้นะครับ ปืน ของ Revice นะครับ ก็มีแบบแยกแยกชิ้นอันนี้มาให้ สลับถือ action แล้วก็ที่เป็นตัวตัวสุดท้ายก็คือแจนนะครับ ก็ ตัวเนี่ยเป็นสีดำดำน้ำเงิน แล้วก็ส่วนสีส้มเนี่ยจะเป็น paint มาให้นะครับ ทั้งตัว เอ้ยไม่ ส่วนที่ส่วนที่ paint มาเนี่ยก็คือ paint เคลือบมาจากสีน้ำเงิน ไม่ให้ไม่ทั้งตัวนะ เพราะว่ายังมีส่วนหลายส่วนที่ยังขาดอยู่ เอ่อ แล้วก็จะมี มือแบให้นะครับ ส่วนใน option เนี่ยก็จะให้ ให้พัดมาสองข้างแยกกล่องกัน แล้วก็ มือกำนะครับ มือกำที่น่าจะเหมาะกับตัวนี้มากแหละ แล้วก็ ตัวเข็มขัดนะครับ อีกอันหนึ่งสำหรับติดสติกเกอร์ของ ร่าง ร่างที่เป็นพัดนะครับ แล้วก็สุดท้ายตัวที่มาในกล่อง Option Set ก็คือ Love Corp นะครับ อันนี้ผมยังไม่ประกอบแน่นนะครับ เพราะเดี๋ยวจะเอาไปทำสี ก็ สัดส่วนอาจจะแปลกๆสักนิดนึงนะครับ มือมันก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้เท่าไหร่ แต่ก็โอเคแหละ น่ารักดีนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวที่หลายคนอยากได้ในชุดนี้ เอาไป action ได้เยอะ ต่อมา อันนี้นะครับ ตัว อันนี้เป็นเอ่อ Vice นะครับร่าง Jackal Genome ก็เป็นสีดำล้วนนะครับ แล้วก็ไปติดสติกเกอร์เอา ต่อมานิโล ของ Vice นะครับ ที่ประกอบจากตัวไข่ของบาริสเล็ก นี่นะครับ ประมาณนี้ และ อันนี้ก็ได้กล่องเก็บของมาเหมือนเดิมนะครับ ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ มันเก็บอะไรไม่ค่อยได้อยู่แล้ว แล้วก็ขาหนีบอันหนึ่ง ไว้สำหรับใช้กับสิ่งนี้เลย อันนี้ก็คือ part สำหรับแปลงร่างคามาคิริรีเมค เอ๊ะรีมิกนะครับ ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปทำสีแล้วเอามาให้ดูอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ไปประกอบแล้วก็ทำสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยกันครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองบาริสเล็กนะครับ ตัวนี้ผม สติกเกอร์แค่ตรงเข็มขัดกับตานะครับ แค่สองที่ และที่เหลือ มันมีตัวเนี้ยถ้าไม่ทำสีอ่ะมันมีสติกเกอร์ตามตัวเยอะมากเลย ผมก็เลย ทำสีใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ตัวนี้เป็นร่างอัปเกรดนะครับ ที่ ในเรื่องก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าพอทำสีแล้วอะของเล่นพอทำสีแล้วอะมันสวยมากเลยอะเพราะว่า เออเขาทำ texture จุดๆมาให้อะครับ อันนี้ถ้าถ้าสังเกตดูนะครับ มันจะมีที่เขาที่ไหล่แขน แล้วก็ตรงหน้าขานะครับ ก็ อันเนี้ยมันเป็น texture ในเรื่องมันจะไม่ได้เป็นแบบจุดๆงี้จริงๆครับมันแค่เป็นแค่ลายเฉยๆแต่ว่าของเล่นอะทำเป็น texture ไปเลย ก็ผมก็เลยพ่นไล่เฉดไปเฉยๆนะครับ มันก็ได้อารมณ์เหมือนในเรื่องอยู่แหละ นิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้เหมือนซะทีเดียว แต่พอทำสีเป็นแบบ metallic แล้วอะมันก็ สวยมากเลยแหละ อันนี้สีด้านหลังผมอิงตามตัวนิตยสารที่ออกมา คิดว่าน่าจะตรงนะครับ น่าจะมีสีฟ้าแค่ไม่กี่จุด ตัวดีไซน์เนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นเกาะสองสีทับไปทีนะครับ ก็ สวยอะ่ะ เป็นตัวที่เล่นแล้วประทับใจมากเลย นะครับ แต่ว่าขยับได้ค่อนข้างน้อย เพราะว่าไหล่มันจะเป็นเหมือนของเดมอนนะครับ ที่มัน จะล็อกติดไม่ได้คุมนะครับทำให้จุดขยับมันทำได้น้อย ส่วนมือเปลี่ยนเนี่ย อันนี้ได้มาเยอะพอสมควรเลย มีมือแบแล้วก็มือกำแบบมีรู แล้วก็มือกำแบบไม่ไม่มีรูนะครับ ผมเลือก ใส่แบบไม่มีรูเข้าไป อันนี้ แล้วก็ของที่ให้มาเล่นคู่กันเนี่ย ก็จะเป็น โล่ของไวส์นะครับ ที่เป็นร่างที่ประกอบจากไข่ที่แตกของร่างบาลิส อันนี้ก็ให้เป็น texture เหมือนกันเลยนะครับ ก็อันนี้ผมก็เลือกพ่นสีเอาเหมือนกัน สวยเลยแหละ อันนี้เดี๋ยวน่าจะได้ทำสีอะไรคล้ายๆอย่างนี้อีกในชุดถัดไปนะครับ ก็ประทับใจมากประทับใจมากตัวนี้ สวยจริงๆ ต่อมาไปที่ ร่าง นี้กันครับร่าง ของจีโนม ก็ตัวนี้เป็นร่างที่ base จากโฟเซ่นะครับ ตัวส่วนที่เหมือนเดิมเนี่ยก็เป็นขา ช่วงตัวนะครับ แล้วก็แขนที่เหมือนของเดิมเลย แต่ว่าจะมีแขนเปลี่ยนมาหน่อยเพราะว่ามีรู ที่สำหรับติดกำปั้นอันนี้นะครับ ก็ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีหน้ากอริลลาอันใหญ่นะครับ แล้วก็ปาก แล้วปากเนี่ยมันจะติด แปะตรงเข็มขัดเลยทำให้เราไม่สามารถเสียบฐานได้นะครับ แต่ว่า มันยังมีรูเสียบที่ตรงนี้อยู่ ผมก็เลยเลือกเอาฐานมาเสียบตรงนี้แทนนะครับ ได้อยู่เหมือนกัน ใช้โพท่าได้เท่เลย มือ กำปั้นใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างเท่นะครับ ตัวนี้ สวยดีเหมือนกันนะ ก็ก็ค่อนข้างชอบอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีอะไรโดดเด่น ยังไม่มีลูกเล่นเท่าไหร่เพราะว่าตัวคู่รีมิกยังไม่มานะครับ ต่อต่อมาเป็นอันนี้ก่อนละกันร่างบาคิโอเล็กซ์นะเอ้ยบาคิโอเฉยๆไม่เล็กซ์นะครับเออ อันนี้ base จากตัว จี โอ นะครับทำสีค่อนข้างน้อยนะสีจริงๆทำให้มันเยอะแล้วแหละสายนาฬิกาเนี้ยเขาทำสีมาให้แล้วหมดเลย แล้วก็เหมือนของตัวอื่นนะครับส่วนที่เหมือนเดิมเนี่ยก็คือต้นแขนนะครับแล้วก็ลำตัวขา แล้วก็ช่วงสะโพกด้านล่างนะครับเป็นของเดิมหมดเลย แล้วก็ที่เปลี่ยนก็มีพวกเกาะอะไรพวกนี้ นะครับ ตัวนี้ก็ยังยังเหมือนกับตัว ร่างของนะครับคือยังไม่มีอะไรให้เล่นด้วยเท่าไหร่ ต้องรอ ไว้ออกมาถึงจะเล่นรีมิกได้นะครับก็ ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปถึงแจน เอาเป็นตัวกล่อง part เสริมก่อนเลยกันครับกล่อง part เสริมเนี่ย ที่ให้มาก็จะมี นี่ไวส์นะครับร่างสเก็ตบอร์ด ก็อันนี้ผมพ่นสีชมพู รอบๆไปนะครับเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันสีชมพูพอดีก็ถ้าเป็นสีดำมันอาจจะดูหนาไปสักหน่อย แล้วก็นี่สติกเกอร์เป็นลายสวยมาก ลายสติกเกอร์แบบ ดูดีเลยอ่ะ อันนี้ก็สามารถหาฐานมาเล่นได้นะครับแบบ ชื้อเท่เลยอันนี้ ก็ถือว่าทำให้กล่องนี้สมบูรณ์ไปด้วยนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่มาในกล่องนี้ก็คือ part remix นะครับของร่างไกมุร่างคามาคิริจีโนม เป็นร่างรีมิกที่ที่ดูดีนะ ก็ ถ้าอาจจะดูแปลกๆไปสักหน่อยแต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะมันก็ยังดูเป็นตั๊กแตนได้อยู่ part อันนี้เป็นชิ้นใหญ่ที่แบบให้มาสีเดียวเลยนะสติกเกอร์ทั้งอันเลยผมก็เลยเลือกพ่นสีเอา แล้วก็อันนี้ก็ค่อนข้างดูดีนะปีกที่กางมาประมาณนี้ดูดูเป็นตั๊กแตนดีอะ น่าจะประมาณนี้แล้วก็ของที่มีมาให้อีกก็คือ ตัว blaster นะครับอันนี้จะมีสติกเกอร์แปะให้สองแบบเป็น blaster แบบที่ ถอดตัวหัวปืนออกมาแล้วก็ปั๊มนะครับ ในเรื่องน่ายังไม่เคยได้ใช้นะผมรู้สึกเหมือนยังไม่เคยเห็นเลยอะ ก็อันนี้นะครับมีประมาณนี้ถัดมาเป็นเข็มขัดตอนกำลังโยกนะครับอันนี้ผมเลือกแปะสติกเกอร์ไม่ได้ที่เขาให้สติกเกอร์มาเต็มเลยแหละ แต่ว่าผมไม่เลือกแปะของตัวไหนก็เลย ไว้ประมาณนี้ก่อนดีกว่ายังไม่ทำอะไร ต่อมาต่อมาอันนี้น่าเป็นตัวไฮไลท์ของชุดนี้นะครับ Kamen Rider Jan นะครับ แจนนุ ก็ตัวนี้ action ได้สุดยอดเลยนะครับก็ ขยับได้เยอะมาก pose ท่าเยอะมากครับจริงๆลงสีมาให้ก็เยอะแต่ว่าที่ลงสีมาไม่ลงสีมาให้ก็เยอะกว่านะครับก็เลยต้องทำสีเอา อันนี้ จุดแขนค่อนข้างโอเคนะครับตัวไหล่ไม่มีอะไรติดเพราะว่าเป็นแบบเปิดเลยเปิดโล่ง ผมก็หมุนได้สบายนะครับ อ่า แต่ยังไม่มีอะไรให้เล่นเท่าไหร่อ่าแล้วก็ของที่มาให้ ก็มี Love Corp นะครับ Love Corp อันนี้ ต้องมีอยู่แล้วต้องมีอยู่เล่นคู่กัน จุดขยับก็จะมีแค่ ตรงแขนนะครับแล้วก็เอวเท่านี้นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลยหน้าตาเหมือนจับบ้าเดอะฮัทแต่ตัวเล็กน่ารักกว่า แล้วต่อมาก็จะมีร่างโหมดพีคอกนะครับเป็น เป็นพัด ให้ทั้งสองข้าง แล้วก็มี driver ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ มือเปลี่ยนแบบกำแบบมีรู แล้วก็มือแบะให้ครบเหมือนกันนะครับ ก็ มีประมาณนี้ครับกับชุดนี้ ก็ถือว่าเป็นชุดที่คุ้มค่าน่าเล่นนะครับ ก็ เท่านี้ครับ แล้วเดี๋ยว มาเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ